และนี่ก็คือรอบที่3นะฮะ ลืมกดถ่าย
อะไรวะเนี่ย
นี่เพิ่งเป็น turn แรกของ Kimimaro นะ
turn แรกกูโอ้โหย มึงเลิกเหอะ
มาเลย double token จบ turn
เฮ้ยกะลา
turn ของฉันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
แบงค์อะ
เจ้าบ้า
ตาหน้าผมขอลองเด้งหน่อย
อาคอเรีย
ได้
กะลาเจอเปล่า
ทันทรีนเดอะสกายมา เพื่อ
อะไรสกายวะ
ใช้การ์ดซะแล้วก็มองกัดหนึ่งใบ
โอ้
กะลาอินเดอะสกาย
แค่ไม่พอก็มองอีกใบแล้วใช้ปืนใหญ่ไร้สาระ
ปืนใหญ่ชาร์จพลัง
แล้ว เขาจบเธอเท่าเนี้ยแหละ
คนอะไรมึงว่าช้าง
จริงก็โจมตีมาสินายฉันนี่มีเลือดฟอร์ดอยู่นะ
รู้สึกว่าเด็กนี้คุ้นๆนะ
เออพี่แบงค์
แล้วฉันมีเลือดฟอร์ดนะนายกล้าโจมตีมาเหรอฮะ
กล้า
เอานี่ฉันพูดจริงเฟ้ย
พี่แบงค์เดี๋ยวเอาคลิปน่ะไปแก้
เห็นไหมล่ะ
ทูให้หน่อยดิมัน part 2อ่ะ
ไอ้กล้าเหรอ
ทำผิดอัน
รู้สึกถึงชัยชนะ
ทำนั่นแหละ เนี่ย
คลิปอะไรวะ
มันคลิป part สองไง
ลงเธอแล้วนะนาย
เดี๋ยวคนเขาไม่รู้ว่ามีอีก part หนึ่ง
เธอมีเท่านี้
ใส่กระทู้เดียวกันเนี่ยแหละแล้วก็ดัน
อ๋อ
เดี๋ยวผมดันให้
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่ะเนอะ
เอ้ามี part สองด้วย
นี่ดิ
กาลามิตี้ Satellite Cannon นายจะ
ผีแม่ง
เอ้ยให้บูมไปแปะดิ
ชาร์จยิง turn ไหน
เตินไหนก็ได้นะ
แปะอะไรอ่ะ
คลิป part 2 อ่ะ
เตินละพัน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวแปะให้
บูมก็เป็นหนึ่งในทีมงาน
ใช่แล้ว
Heaven Angel of the Wisdom
เดี๋ยวขอถ่ายไอ้
Attack
duel part นี้จบแป๊บ
ออกไปดิ
อี
สี่ สี่ แพ้ก็ได้นะ
อยู่อย่างนั้น ครับ การ์ดมาแล้ว ขอใช้การ์ดเวทมนต์จากบนมือ one for one
One for one
One for all all for one
มาเลยฟอร์มูล่าซิงคอน
ฉันรอแล้วนี่มานานแล้ว
ใช้งานเอฟเฟกต์
อันเชิญซิงโคร ชูติ้งควาซ่าดากอน
โอ้ shit
<laughs>
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
สปริง บินไปเกนจิบินไป
จะมีอะไร shit กว่านี้
ครับ ครับอย่าไปกินแล้วครับ อ่าฮะยังมีคอมโบต่อได้อีก
Holy shit
เมื่ออัญเชิญอย่างพิเศษได้ลงมา
Holy shit ท่านน่ะมีเลือฟอร์ดนะ
แล้วไงวะ
จงออกมา
ไม่อยากเชื่อเลยถ้ามันตีสองทีฉันก็แพ้แล้วล่ะ
มาเลย ไอโตวอเรียร์
ไม่อยาก
ยังไม่จบ double token
โว้
ยัง
โอ้ fuck
หืม
ไม่ละดีกว่า
เอากัน
ขอใส่การมีเลือฟอร์ด
ใช้งานเอฟเฟกต์
มาถึงกับฉันแล้ว
แบน
จะต้องไปแล้วเนี่ย
จับอะไร หยุดก่อนดีกว่ามีอีกใบสวย
ดีมาก แล้ว
กะลายิงปืนใหญ่ที่อยากเห็น
ฉันต้องยิงทิ้งเหรอวะเนี่ย
ยิงเลยฉันกูอยากเห็น
เจ๊
ยิงดิ
บางคนเรียกไพ่ตายยิงทิ้งไปก็ได้วะแต่แล้วจะได้แพ้ไม่แพ้แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ไม่เอาหัวหรอกฉันมีแผนลับ โถ่มันกัดกับดักฉันได้ยอมแพ้
แบน
ไปกินข้าวละ
เอาใหม่ดิ
คิมิมาโร่เป็นฝ่ายชนะฮ่าฮ่า
ไม่เอา อีกตาหนึ่งเมื่อ
อู
นายแพ้แล้วไป
กี้ไม่นับ
้แพ้แล้วกะลาอย่าเกรียนดิอี
กินข้าวดีกว่าดี
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
เฮ้ยกะลา